สวัสดีค่ะ วันนี้เจอหน้าสองเท่าสองยาย <laughs> เหมือนคู่แฝดไหมคะ วันนี้มาปัดฉิมน้องน้ำบานะคะ คุณยายเตรียมดอกไม้พร้อมแล้วค่ะ คุณป้าล่ะ คุณป้าเตรียมมอบอะไรให้
พวงเงินพุ่นแล้ว
เพิ่นแล้ว
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยได้แล้ว อุ้ยสวยงาม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วพวงเงินพวงเงิน
เอ้ ยอันนี้อันนี้พวงเงินนะคะ ทุกคน
โอ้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 
เอาเงินพันกันแล้วบัดทีนี้เงินหลายหลายพันกัน
ติดกัน โอ้ยของคอยายไว้ โอ้ยของคอยายนะ
อ่ะนับดูซิมา โอ้ยต้องต้องเอานี่หันออก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมือเดียวมันบ่เลยบ่ได้จับ
เออ เออเป็นอย่างนี้ก็ได้ อันอันนี้ต้องเอาออกหรือเปล่า
เพิ่นเฮ็ดผิดเพิ่นเฮ็ดผิดอันนี้เพิ่นเพิ่นติด
เออติดผิด
เพิ่นติดผิด
ติดผิดไหมตรงเนี้ย
เออ
เออ ติดผิด
ไปเพิ่นติด ติดใหม่
อ้าวเราเฮ็ดก็สิบ่ได้อยู่บ่
มันต้องเอาเบอร์ออก เบอร์ออกบ่แหล้ว บุ๋มไปเพิ่นเขาติดให้ใหม่
บุ๋มจ่ายเงินเพิ่นแล้วบ่
จ่ายแล้ว โอ้โห คุณยายวันนี้ร่ำซำค่ะ พี่นมาจบแล้วนะคะทุกคน ต่อไป สถานีต่อไปแม่โจ้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ป้ามอบดอกไม้ให้แล้วต่อไป ต่อไปพวงมาลัยค่ะ
เอาป้าบุ๋มป้าบุ๋มมอบ
เอาของ อ่า อันนี้นะคะ อุ๊ย คุณยาย คุณยายมอบให้ให้แทนให้แทน
เอากินน้ำกันบ้านเหนียวเนี่ย
เสียมาและเด้
เอาหันมาเนี่ยตีบอกกันเลย
หันหน้ามาเนี่ย
อนาคตเราร่ำให้รวยด้วย
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
เอาน้ำมันน้ำมันเอานี่ลงก่อน เอานี่ออกจากตรงนี้ก่อน ไซส์ละดี โอเค
มาไล่อันนี้ถือดีๆนะ พี่บุ้มก็ถือซอยกันเลยต่อ
อันนี้ได้ค่ะ
อันนี้
ห่วงว่ะ
เอาหันมาเนี่ย
เป็นห่วงเป็นใย
แม่ลูกพี่ดีวะ
แม่กับลูก
แม่กบรูกจ้าแม่กบรูกโอเค
แม่กับลูก
ค่ะ
นะ
ได้ทุกสีเลยวันนี้ เอาแต่งตัว
ขอบคุณจ้า
แต่งตัว
โอ้ย
ทับทับสีเท่าเลยเฮ้าทับสีเท่าเลยค่ะ
มักเลย เอ้ยยู เจ้าไม่ได้กดคลิปวิดีโอหรือเปล่า
ยายปีดบางนึงนี่ตอนที่ว่าทายแล้วเลยยายเลยปีด
บอก อ๋อ โอเค
ยายถืออันนี้ใส่น้ำมันจะได้แบบว่าเยอะแยะเอาถุงเจ้ามาเอาไว้ใกล้จะให้
ถือไว้ก่อนเด้อ
เออเออนั่นน่ะ
โอเค
ยาเนี่ย
เอาลุงดำมาแล้ววะ
เอาเลยจ้า
เอามอบตังค์ให้เลยก็ได้ มอบตังค์ให้เลย มอบตังค์มอบตังค์ให้เลยก็ได้
หอบบังหอบบังหอบบังแม่
ไปเดินไปกับกู นี่นะ
บนแล้ว
เออ